สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนชอบเหรียญทุกคน ที่ติดตามรับชมช่อง ซื้อขายเหรียญ ชาแนล มาโดยตลอดนะครับ ก็พบกันเช่นเคยกับช่อง ซื้อขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้ช่องซื้อขายเหรียญ ชาแนล ก็นำเหรียญมาขายอีกเช่นเคย นะครับเหรียญที่นำมาใน คลิป วิดีโอนี้ก็เป็นเหรียญของรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ นะครับ ไม่ใช่เหรียญธรรมดานะครับไม่ได้หยิบยืมจากช่องไหนมา ไม่ได้ตัดภาพตัดอะไรมา ไม่ได้ตัดต่อทั้งนั้น นะครับช่องนี้ไม่เหมือนช่องอื่น ช่องนี้ ถ้ามีก็มีเยอะ นะครับ ที่ดูไปน่ะ ที่ว่าพระเศียรตรงพระเศียรขวางอะไรต่างๆนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ใช่เหรียญเดียวๆนะครับ ไม่ใช่เหรียญเดียวๆนะครับมันเป็นเหรียญ ที่ เรานำมาให้ดูให้ครบ ทุกเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ขายก็ขายไปตลอดนะครับ ถ้าเหรียญเดียวๆนะครับ ขายไปก็คงหมดแล้ว คลิปวิดีโอนี้ก็เหมือนกัน นำเหรียญใหม่มาให้ดูอีก แต่ไม่ใช่ใหม่แบบสวยนะครับ ใหม่แบบที่ไม่เคยดูมาก่อน ทางช่องของเรานำมาในคลิปวิดีโอนี้ นะครับ ถ้ามองอีกในรูปแบบหนึ่งนะครับมองให้ชัดๆมันก็จะเหมือนเหรียญชำรุด เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันเป็นแบบไหน นะครับ เหรียญนี้ ไม่ไม่ไม่ได้ดู นะครับไม่เคยได้ดูจากทางช่องของเรา เราก็ไม่ได้นำมาให้ดู สักรอบเลย รอบนี้เป็นรอบแรก ไม่ธรรมดานะครับ ไปดูด้านหลัง เนี่ยด้านหลังรูปวัดตรงขึ้น นะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คลิปที่ผ่านๆมาหรือว่าไลฟ์สดที่ผ่านๆมาเรานำแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาให้ดู นี่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับพระเศียรตรง พระเศียรตรง เหรียญ พระเศียรตรงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สภาพ ไม่สวย ใครสนใจเหรียญนี้บ้าง ใครสนใจก็ให้ราคามานะครับ ราคาถูกใจก็จะขาย ให้ราคามานะครับลองพูดคุยกันดู ลองพูดคุยกันดู ทางช่องของเราก็จะเปิด ราคาให้ ที่ สามร้อยบาทก็แล้วกัน นะครับ สามร้อยบาท ก็มาดูเหรียญที่สอง เหรียญที่สองก็ ไม่ค่อยจะ สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ มีรอยขีดรอยข่วนอยู่ด้านหน้า และด้านหลัง นะครับ ก็คงไม่ ก็คงไม่มี คงไม่มีการเสียหายเท่าไหร่นะครับ พอไปได้อยู่ นะครับ พอไปได้อยู่ เหรียญนี้ ก็ อ่ะสามร้อยเหมือนกัน ไปเลย สามร้อยเหมือนกัน คู่หก คู่นี้หกร้อย นะครับคู่นี้หกร้อย เอาไปเลย คู่นี้หกร้อย ราคานี้ มี สองเหรียญเท่านั้น นะครับราคานี้มีสองเหรียญเท่านั้นเนื่อง เนื่องจากว่า เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นสภาพไม่สวย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้านหน้าและด้านหลังมีรอยขีดข่วน นะครับมีรอยขีดข่วนไม่ถึงขนาดกับเสียหาย ไม่ถึงขนาดกับเสียหายมาก แต่ราคาจะเป็นที่ไม่ถูกใจ ก็เลย ขายเหรียญละสามร้อยไปเลย คู่นี้หกร้อย สนใจก็ ทักมานะครับ สนใจก็ทักมา คอมเมนต์มาขอช่องทางการติดต่อก่อนนะครับ ได้ช่องทางการติดต่อไปแล้วก็ ทักมาพูดคุย การซื้อขาย นะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปวิดีโอต่อไปกับช่องซื้อขายเหรียญ ชาแนล สวัสดีครับ